มีนตรา อินทิราโชว์แซ่บไฟลุกค่ะใส่เสื้อจิ๋วสีดำคาดเอวเกินต้านจริงๆเรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนอย่างมีนตรา อินทิราที่ในตอนนี้ได้เผยรูปแซ่บๆออกมาให้เหล่าแฟนคลับได้รับชมอยู่เรื่อยๆเมื่อไม่นานมานี้เกิดดราม่าเรื่องชุดต่างๆและทางมีมดาราก็ได้โพสต์ถึงเรื่องดราม่าทั้งหมดแล้วแต่ก็ไม่สนไม่แคร์ค่ะเดินหน้ามอบความสุขให้กับแฟนเพลงต่อไปนั่นเองค่ะซึ่งล่าสุดนั้นมีนตราได้โพสต์รูปที่ไปแสดงงานกับชุดสุดแซ่บผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าคืนนี้แสงจันทร์ศรีนครินทร์นะคะ